เบิดเปิดทางไม่ยอมลุกเลยอรหังพุทโธนะโมพุทธายะลุกเลยเนอะโยมเนอะหมันเดี๋ยวคนอื่นลุกมาเหยียบ โอมนะโมระเบิดเปิดทางอรหังพุทโธนะโมพุทธายะพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดพระเจ้าประเสริฐเปิดด้วยนะโมพุทธายะขอให้เปิดโชคขอให้เปิดลาภเปิดบุญเปิดวาสนามาเคาะหัวหน่อยรวยรวยรวยเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดดวงเศรษฐีดวงมหาเศรษฐีเปิดสติเปิดปัญญาเปิดแสงสว่างเปิดทางให้เรื่องเกี้ยงงานดีเงินคล่องอันนี้เป็นหยังหรือเป็นไตเป็นย่องเป็นหยัง ลัวดีเอาลัวจบดีเนอะบุญรักษา ลัวที่ไหนขุนคง อ๋อลัวแต่วันนี้เนาะเจียงไฮ้ ท่านปลัดขึ้นไปนั่ง โอมนะโมงานดีเงินคล่องเงินทองไหลมาค้าขายจงร่ำรวยซื้อหวยจงถูกมีลูกจงเชื่อฟังเอหิจิตตังที่ยังมามะมามาเงินจงมาทองจงมาโชคลาภจงมาบุญวาสนาบารมีสิ่งดีๆจงไหลมานาชาดิตินาติวิชานะโมพุทธายะนะจงเมตตาโมจงกรุณาพุทธจงปานีทาจงยินดียะจงอินดูนะโมพุทธายะเอหิจิตตังพี่ยังมามะมามาเงินจงมาทองจงมาโชคลาภจงมาบุญวาสนาบารมีสิ่งดีๆจงไหลมานาชาดิตินันติวิชานะโมพุทธายะยิ้มเน้อยิ้มรับทรัพย์ยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วเฮงปีใหม่ยิ้มอย่างเดียวโยมเชื่อครูบายิ้มแล้วจะดีทุกอย่าง โชคดีโชคดีงานดีเงินคล่องเงินทองไหลมาจงรวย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 รวยงานรวยเงินรวยโชครวยลาภ งานดีเงินคล่องเงินทองไหลมานาชาดิตินาติวิชานะโมพุทธายะเอหิจิตตังปิยังมะมะมามาเงินจงมาทองจงมาโชคลาภจงมาบุญวาสนาบารมีโยมเข้ามาทีเดียวเลยนะเดี๋ยวครูบาจะไป อันแห่พระแล้วใครจะไปดำหัวเอ้าสบายดี สบายดีอะไรเจ็บอะไรนะ วิทย์สบายดีนั่นน่ะมาดำหัวนะพาใครมาบ้างไง อ๋อดีเลยมาวิทย์โยมวิทย์มาโชคดีโชคดีมาถ่ายรูปไปส่งไปให้อาม่าดูมา โยมยายโยมแม่